ท่านผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันสะใจในคู่ที่ทุกคนรอคอยนะครับก่อนอื่นเลยครับท่านผู้ชมครับผมและน้องแซมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง แปด อยู่และท่านผู้ชมที่สนามแห่งนี้ครับที่ Max Muay Thai Stadium นะครับวันนี้ที่นี่นี่มีผู้ชมกว่าพันเศษนะครับและมีผู้ชมอีกหลายล้านคนที่รับชมอยู่ในขณะนี้และร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมกันครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่คู่เอกของรายการเพื่อชิงเข็มขัด champion
And now a time that you are waiting for, a final match. และวันนี้ครับ ช่วงเวลานับจากนี้ไปเราจะได้เป็นสักขีพยานและร่วมรุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกและแชมป์คนที่ ห้าสิบสาม ครับ
อย่ารีรอเลยครับท่านผู้ชมทั้งสองคนตอนนี้มันเขี้ยวอยากจะออกมาฟัดกันแล้วนะครับนักชกมุมน้ำเงินในวัย ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดกำแพงเพชรฉายารถถังเล็กธนงศักดิ์สิทธิ์เสเน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเป็นกำลังใจให้กับธนงศักดิ์ศิษย์เสเน่หน่อยครับ Final match, ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the blue corner, representing กำแพงเพชร the light tank. Let's hear it for ธนงศักดิ์ศิษย์เสเนตร
หน่วยก้านี้ต้องบอกว่าตันมากแล้วหมัดหนักมากนะครับวันนี้ชิงแชมป์กับนักชกมุมแดงท่านผู้ชมวัย สิบแปด ปีจากจังหวัดหนองคายไอ้หนูดาวรุ่งนะครับท่านผู้ชมครับฉายาและหน้าตาของเขาคือหล่อพิฆาตริมฝั่งโขงวังน้ำเย็น เอฟ เอ กรุ๊ป
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักชกจากจังหวัดหนองคายหน่อยครับ And here is your young Thai fighters fighting out of the red corner, representing หนองคาย Put your hands together and welcome วังน้ำเย็น เอฟ เอ Group.
นี่คือคู่ชิงแชมป์นะครับส่งหน้าที่กับผู้บรรยายเลยครับ
วินาทีที่แฟนมวยรอคอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับ The Champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ ห้าสิบสาม ก็มาพิสูจน์ครับระหว่างวังน้ำเย็น เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับจากหนองคายกับธนงศักดิ์ศิษย์เสเนตจากกำแพงเพชรแชมป์จะไปอยู่จังหวัดไหน
เอาละครับนี่ครับนักชกวัยสิบแปดปีจากอำเภอจากจังหวัดหนองคายครับวัยสิบแปดปีวันนี้จะเจอกับธนงศักดิ์ศิษย์เสเนตจากกำแพงเพชรวัยยี่สิบสองปีครับธนงศักดิ์เอาชนะน็อก ยกทัพในหัวโรตีชายชักมาได้ในยกแรกส่วนวังน้ำเย็นครับพิชิต เอาชนะพิชิตชัยได้ในยกที่สามครับ
อ่าใช้เวลาถึงสามยกทีเดียวตอนนี้ ก็บอกว่าความได้เปรียบนั้นยังอยู่ที่ธนงศักดิ์
โอ้โหแต่
เพราะใช้เวลาไม่ถึงยก
แต่เด็กวัยสิบแปดปีความสดนะพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับในไฟที่ชกกับพิชิตชัยที่ผ่านมา
อ่า
เปิดหน้าเปิดฉากแรกโอ้ยเจอศอกขวาของธนงศักดิ์ครับ
โอ้ย มาโอ้เดี๋ยวแกสวนแล้วครับ อือหือ เอา
โอ้โหเอาอะไรครับมีล่างสลับบนครับ
โอ้ย
เจอแข้งซ้ายนี่แล้วและแข้งซ้ายของทางด้านวังน้ำเย็นไม่ธรรมดาครับ
อ่าธนงศักดิ์แกคู่เลยครับ อือหือ
โอ้โห ของหนักของแรงครับนี่พยายามขู่รุ่นน้องครับ วันนี้แชมป์จะไปอยู่กำแพงเพชรหรือว่าหนองคาย โอ้โหเหนือกับอีสานครับวันนี้ เดินหน้าขู่เลยครับแม่ชกมาน้อยยกกว่าครับและอ้าว
โอ้ย
อู้เจอศอกครับถึงกับสุด
อ่า แล้วมาเป็นชุดเลยครับธนงศักดิ์แม่พยายามจะปิดจ็อบให้เร็วที่สุดครับ
โอ้ยังฟื้นครับฟื้นไวครับวังน้ำเย็นโอ้เจอศอกขวา
เอา
พยายามล้อบวก
โอ้ย
โอ้โห มาขู่ตีหน้ายักษ์ขู่รุ่นน้องเลยครับ เอาละครับล้วงลำตัว เจอแข้งซ้ายของวังน้ำเย็นเกี่ยวแล้วคืนด้วยเข่าดูครับเสียบ วังน้ำเย็นสวนด้วยศอกทันทีครับแม่โอ้ยศอกขวาพับเข้าใส่ครับ โอ้โหยังทนได้ครับวังน้ำเย็น
พยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเหมือนกันครับวังน้ำเย็นแม่ธนงศักดิ์พยายามจะงัดหมัดและศอก เอาแล้วครับ เบียดเข้ามา
ตาดูมุ่งมั่นเหลือเกินครับวังน้ำเย็น โอ้แต่ในช่วงต้นๆนี่โดนไปหลายดอกหลายทีถึงกับเข่าอ่อนเหมือนกันครับ ดูครับปักศอกซ้ายยัดเข้าไป
เอา เอา
ยังไม่เร่งเกมนี้แต่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาโอ้โหธนงศักดิ์ล้วงลำตัวสวนคืนด้วยศอกครับ
ครับโอ้ย แม่ครั้งที่แล้วนะครับ the Champion มวยไทยตัดเชือกยอดดอยกับสลาตันโอ้ย ยอดดอยนั้นใช้เวลาเพียงยกเดียวในรอบแรก
ครับ
แต่พอรอบชิงโอ้เจอสลาตันนี่ เบียดทั้งทั้งที่เบียดมาสามยกแล้วนะครับสลาตัน
ชกทั้งหมดสามยกไปสลาตันคว้าชัยไปได้โอ้โหทิ้งศอกซ้ายมาแล้วตามด้วยขวาครับ เอาละครับ เดินลุยบ้างครับวังน้ำเย็นเจอกำปั้นขวา อ้าวค้ำมาพยายามจะดัน โอ้โห
อ้าวได้เลือดหรือเปล่าครับโอ้ยแม่โอ้โหเจอแล้วครับ ศอกขวาของโอ้ย ดูครับเปิดเปิดแผลบริเวณหางคิ้วซ้ายครับ
ต้น
ดูครับโอ้ย
ต้นต้นทำอ่อนปวกเปียกครับแต่ดูครับปลายปลายมาเร่งเครื่องสับศอกแม่รุ่นพี่แตกเลยครับ
โอ้ ดูหัวจิตหัวใจของวังน้ำเย็นครับนักชกจากหนองคายอ่า โอ้ยมาแล้วครับธนงศักดิ์พยายามจะงัดหมัดมาช่วย
โอ้ค้ำแล้วโดนเสียบ เอาเลยครับวังน้ำเย็นเดินพยายามจะค้ำดันโอ้หมดยกสักก่อนครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหน
โอ้ยสนุกจริงๆครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับระทึกใจอีกแล้วครับนี่ครับแผลแตกโอ้โหบริเวณคิ้วซ้ายของทางด้านธนงศักดิ์ครับโอ้โห ถึงแม้ว่าเลือดจะออกไม่เยอะนะครับ แต่ก็แผล ยาวพอสมควรครับดูครับจังหวะบวกกันครับ ต้นๆในธนงศักดิ์มาขู่รุ่นน้องเลยครับ แล้วดูครับ โอ้โห
โอ้ย
พกมีดกันมาคนละเล่มครับนี่เกี่ยวได้แล้วคืนด้วยเข่าครับยัดเข้าไปเต็มเต็มหน้าอกเลยครับนี่ฮะ โอ้โห จังหวะบวกจังหวะแรกนี่ครับโชว์ครับแตกเห็นเห็นฮะ
อ่า อืม มีต้องบอกว่า
โอ้
โอ้โหศอกขวานี่ครับศอกขวาของ
ทางด้านธนงศักดิ์
วังน้ำเย็นอ้าวยกที่สองเริ่มขึ้น
มีแผลมีตำหนิแล้วครับธนงศักดิ์ โอ้
อ่า
เห็นหน้าตาอ่อนๆผิวขาวๆแบบนี้ครับดุเหมือนกันครับวังน้ำเย็น
อย่าไปล้อเล่นกับแกนะครับดูครับโอ้ยวางซ้าย อ่า
ดูเหมือนยกที่แล้วจะเก็บแรงเอาไว้ครับวังน้ำเย็น
อือหือ
วังน้ำเย็นขยับเดินลุยเลยครับโอ้โหล้วงลำตัว อ้าวแข้งกับหมัดครับอะไรยาวกว่ากัน
โอ้ย อ่าดูครับวางซ้าย เอาเน้นที่แข้งซ้ายแล้วครับวังน้ำเย็นโอ้ยนี่ครับ จังหวะปักศอกแลกกัน
โอ้โหแล้วมีศอกด้วยครับเอาจับในได้แล้วครับ นี่ครับตีเหน็บเข้าไปอีกหนึ่งที
มาแล้วครับ สินค้าของ เอฟ เอ Group มาแล้วครับเข้าใน โอ้แต่แผลของ ทางฝั่งธนงศักดิ์นั้นยาวเหลือเกินครับ
แต่ยังดีครับที่ทีมงานคัดเลือดอย่างเป็นอย่างดีครับเลือดนี่ไม่ค่อยจะออกเลยนะครับ เดินหน้าวางแข้ง โอ้ยปักศอกครับ วงในมาอีกแล้ววังน้ำเย็นเด้งตี
โอ้ย
นี่เลยครับตีได้ทุกท่าครับ รุ่นพี่อย่างเพชรบุญชูทำให้เห็นมาแล้วครับพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วกับค่ายเอฟเอกรุ๊ป
โอ้ย อ่าเอาละครับมาแล้วครับนี่ครับสินค้าของ เอฟ เอ Group วงไหนแล้วครับโอ้ยโดนเข้าไปนี่ออกการไม่ดีให้เห็นเลยครับธนงศักดิ์ล็อกในตี ต
นี่ครับ
ีโอ้ย
ขนานใหญ่ครับ เอาเอาเข่าเนี่ยเป็นสินค้าโอ้เสียบขวายัดเข้าไปเสียหลักเหมือนกันครับ
โอ้ย อ้าวโดนแล้วออกการให้เห็นเหมือนกันครับธนงศักดิ์
ไม่สนอะไรทั้งนั้นครับเดินหล่นนี่ครับแล้วมีเหลี่ยมตัว
โอ้ย
ครับจังหวะเขี่ยขาครับ
อ้าวโดนต่อโดนล็อกในตีอ่าตีเสียบ โอ้มาแต่ละดอกแต่ละทีของวังน้ำเย็นครับ
โอ้โหแล้วลูกถีบครับลุยอย่างเดียวเลยครับวังน้ำเย็นโดนเข่าซ้ายยัดเข้าไปตามด้วยศอกมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย มาเป็นชุดเลยครับอ่ากดลงมาตีเลยครับ
โอ้โห ยกแรกกับยกที่สองนี่คนละเรื่องหนังคนละม้วนครับ พยายาม
อ่าดูครับกดมาเสียบเลยครับกระชากมาแทงอ่า โอ้ย
โอ้ยเอาแล้วครับแบบนี้ยุ่งแล้วครับเดินหน้าเสียบขวาคอมาได้พามาเสียบอีกแล้วครับ
โอ
นี่ครับคีบแล้วเสียบยัดเข้าไป
้ย
ต้องนับครับต้องนับ ต้องนับครับ ไม่โต้ไม่เถียงครับวงในกรรมการเห็นท่าไม่ดีนับเลยครับเอาแล้วครับจะปิดฉากได้หรือเปล่าครับวังน้ำเย็น
โอ้ย โอ้ยเสียบอีกแล้วครับ วางขวาเบียดเข้ามาทีบโอ้แล้วเสียบซ้าย
โอ้ตีได้ทุกท่าจริงๆครับวังน้ำเย็นหวังจะปิดฉากปิดเกมในยกนี้ครับ
อ้าวปิดจ็อบได้หรือเปล่าครับโอ้ย
เอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการยืดเยื้อครับแม่ไม่อยากเป็นหนังชีวิตหมดยกสักก่อนครับแม่ละครั้งช่วยชีวิต
โอ้ย
โอ้เอาละครับกลับเข้าสู่เวที max สเตเดียม pattaya อีกครั้งครับนี่คือแผลแตกของทางด้านธนงศักดิ์ศิษย์เสเนตรนะครับ โอ้ทีมงานคัดเลือดโปะด้วยวาสลีนครับวังน้ำเย็นเนต้องบอกว่าเป็นมวยที่ดื้อเหลือเกินครับยกแรกทำท่าเข่าอ่อนเจอศอกเจอหมัดทำท่าไปไม่ได้ครับแต่ดูครับยกสองกลายเป็นหนังคนละม้วนครับ ทีมงานกระตุ้นครับให้เดินจับในและดูครับเห็นผลทันตาครับ
อ่าแต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ
ยังเหลืออีกสามนาที
อะไรก็เกิดขึ้นได้ อ่าอีกสามนาทีที่เหลือครับ
ได้ไป ได้ไปหนึ่งนับนะครับสำหรับยกที่ผ่านมาครับวังน้ำเย็น
ตุนไว้ก่อนครับวังน้ำเย็น
โอ้เด็กดื้อจริงๆครับเด็กวัยสิบแปดปีจากจังหวัดหนองคายบ้านเดียวกับเพชรบุญชูนั่นแหละครับ
อ่า อืม โอ้โห แล้วยี่ห้อการทำมวยของเอฟเอกรุ๊ปนี่การันตีเรื่องความแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับดูครับโอ้ยสลับเสียบ โอ้โหพยายามจะเทครับอ่าแล้วเจอแข้งซ้ายอีกแล้วซ้ายอีกแล้วครับดูครับหัวแต่ละดอกแต่ละที
มาพยักหน้าชวนท้าชวนแรกเลยครับวังน้ำเย็น
โอ้โห
โอ้เอาละครับธนงศักดิ์คิดอะไรต้องรีบทำครับ
อ่า
ดูโอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับหวังพลิกสถานการณ์ต้องมีหมัดอย่างเดียวนะครับตอนนี้อ้าว
โอ้อ้าวอ้าวฮะโดนเหมือนกันครับวังน้ำเย็นโอ้ยธนงศักดิ์อ่าแล้วเจอเข่าโอ้ย
โอ้เกือบไปแล้วครับ
อ่า
ไปล้อเล่นเปิดหน้าเปิดตาไม่ได้ครับ
โอ้ย นี่ครับบีบหัวใจเหลือเกินนะครับ
เสียเหลี่ยมใจตกไปอยู่ตะตุ่มแล้วครับ
อ้าว อ่าแต่แกยังคงเดินครับดูครับ
อ้าวไปยกขาให้เขาจับทุ่มครับ
อ้าว โอ้แต่ยังคงเดินเข้าหานะครับดูก็อ้าวเสียบธนงศักดิ์
โอ้เข็นไม่ออกเข็นไม่ได้จริงๆครับธนงศักดิ์วงใน
อ่า
วังน้ำเย็นตอนต่อครับบี้ครับ ชุบวงนี้เด้งตี
โอ้แล้วตี
โอ้โห ขย่ำทันทีเลยครับ ดูครับพยายามตัดล่างแล้วขึ้นบนวางแข้งซ้ายยัดเข้าไปอีกหนึ่งดอกจับในปิดมาแล้วเทโอ้โห เข่าอ่อนไปหมดครับตอนนี้ธนงศักดิ์
อ้าว ขึ้นมาลุยต่อพยายามจะปิดจ็อบให้ได้ครับ แต่ธนงศักดิ์ก็รอจังหวะสวนอยู่เหมือนกันนะครับแม่
โอ้ดูครับโอ้โห
โอ้ ลำตัวสลับใบหน้าอ่านี่ครับสวนแล้วเจอ อ้าวมาเป็นชุดแล้วครับดูครับโอ้นี่ครับ อ่าโอ้ต่อยให้มันครับ
อ่าต่อยให้มันได้ใจครับได้ใจ
โอ้ อ่า
และแกดูครับเอาแรงมาจากไหนครับ
โอ้ย
อ่านี่เข้ายก
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เข้ายกที่หกของแกแล้วครับสำหรับวังน้ำเย็น
อ่า แพ้ชนะไม่เป็นไรแต่ดูครับต่อยนี่ครับ อ่ามวยที่นี่ความสนุกความดุเดือดความเร้าใจอย่างนี้ครับโอ้ย
โอ้ส่วนธนงศักดิ์ก็ยังทนอยู่ครับ ทนอยู่ได้ครับ ลุยเดินก็ยัดแม่ทีบยัดเอียงเลยครับ
โอ้ โอ้ เอาต่อยลำตัวแล้วสลับไปหน้าโอ้ยย้ำใหญ่เลยครับแม่
สุดยอดจริงๆครับ
โอ้ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้พิสูจน์ให้เห็นกันเต็มเต็มตาครับสำหรับวังน้ำเย็น เอฟ เอ Group ครับ ในที่สุดครับ ทะยานคว้าแชมป์มาต้องบอกว่า เด็กคนนี้น่าจับตาดูครับรูปร่างก็หล่อครับดูครับจังหวะภาพช้าวางแข้งซ้ายยัดเข้ามาครับในช่วงยกสามดูครับและโดนหมัดมีแกว่งครับต้องรีบผวากอดทันทีครับวังน้ำเย็น
<laughs> ต้นๆนี่ยังอันตรายนะครับ
โอ้ดูครับและนี่ฮะจังหวะตีได้ทุกท่าครับ
โอ้แล้วนี่ครับจังหวะนี่ลุยนี่ลุยมาเป็นชุดเลยครับ ทั้งทั้งที่ได้นับแล้วนะครับดูครับยังต่อยต้องบอกว่าสะใจแฟนมวยจริงๆครับ
เอาใจแฟนมวยแฟนคลับชาวไทยชาวต่างชาติที่มาเชียร์ครับดูครับจังหวะเสียบกรรมการเกียร์ยิงไม่แม่ไม่ไหวครับไปบนเวทีกันก่อนครับ
โอ้โห อ่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับได้บทสรุปแล้วนะครับคู่ชิง champion นะครับต้องบอกว่าธนงศักดิ์นั้นโดนสะสมตั้งแต่ยกที่หนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วกรรมการยุติการชกในยกที่สามนะครับท่านผู้ชมครับไปลุ้นรางวัลกันก่อนครับคู่นี้ fighter หรือ super fighter ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Fighter Red Corner Super Fighter ปุ๋ยโฟร์แมน
มุมน้ำเงิน ห้าพัน บาท และมุมแดงรับไปครับ Super Fighter หนึ่งหมื่น บาท
สมศักดิ์ศรีนะครับท่านผู้ชมครับและแชมป์สัปดาห์ที่ห้าสิบสามได้แก่นักชกจากมุมแดง วังน้ำเย็น เอฟ เอ กรุ๊ป
And the champion by way of knockout, Red Corner วังน้ำเย็น เอฟ เอ Group ลำดับนี้ครับ ขอเชิญคุณเหมือนคิดแสนสุข รองนายสนาม Max Muay Thai คุณธนกิจอมนันท์รองนายสนาม Max Muay Thai และคุณธงทรงเพียรทรัพย์ รองประธานบริษัท Max Muay Thai ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลครับ และในลำดับนี้ครับ ขอเชิญคุณเหมือนคิดแสนสุข มอบเงินรางวัล สามหมื่น บาทให้กับรองชนะเลิศครับ ธนงศักดิ์สิทธิ์เสเนต และลำดับถัดไปครับขอเชิญคุณธนกิจอ่ำอนันต์มอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับผู้ชนะครับ
และวันนี้ครับได้รับเกียรติจากคุณธงทรงเป็นทรัพย์นะครับรองประธานบริษัท Max Muay Thai จำกัดขึ้นคาดเข็มขัดและจารึกประวัติศาสตร์นะครับครบหนึ่งปีของรายการให้กับ champion วังน้ำเย็น เอฟ เอ กรุ๊ป
และช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับต้องขอขอขอบคุณผู้สนับสนุนความมันแบบสุดๆแบบนี้ครับ ปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงและชาเขียวอิชิตันครับ
ท่านผู้ชมครับมันๆแบบนี้เรามีนัดกันทุกวันเสาร์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเพราะรายการนี้นะครับหนักทุกหมัดเดือดทุกแม่ไม้เพื่อเข็มขัด champion วันนี้ผมและน้องแซมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ